โอ้อืม โอ้ห้องทาสีใหม่แล้วเนี่ย อืม เช้าที่สดใส อืม โอ้อากาศยามเย็นเอาเฮียหล่น ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็ teardown ลืมชื่อเกมเนี่ย teardown part สามนะครับ เริ่มกันเลย ต่อจากคลิปที่แล้วก็อะไรเนี่ย The Car Wash ล้างรถ ล้างรถกันดีกว่ามา อัดยังวะไอ้เหี้ย โอเคอัดแล้ว ทำไรวะ เยอะจังวะ เอ่อให้ทำไรวะ หืมบ้านสวยเนี่ย เปิดไงอ่ะ อ่ะ อือหือ สวยดีจริงๆอะไรเนี่ย อะไร รถลงน้ำอะนะคาร์วอช เออ มันรถหลายคันจังวะ นี่คันหนึ่งเหรอ ไอ้นี่ไม่มีล้อกูจะเอาไปไงเนี่ย โอ้ยแสบตายสัตว์ แมปอย่างกว้าง นี่มีคันนี่มีคัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคันเลยเหรอวะ หืม อื้อหือดิฟอื้อหือ อื้อหือล้อลื่นลื่นลื่นแล้วสัตว์ อะไรเนี่ย รถขน เออ เอาไงดีวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ฟู้ดโปรดัก เออได้จะสองอันเลยเว้ย เออแพงปูน ไหนวะ อยู่ในโรงรถ เปิดไงอ่ะ ตั้งแรงทั้งนั้น เออ คิดแบบ สมองยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ อืม เอาไงดีว่า เทสกันสักคันแล้วกัน นี่ไง นี่ไง อย่างแรงนะครับ ใช่จริงด้วยต้องเอาลงน้ำ สตาร์ทเลยแล้วกัน โอเคงานไวต้องรีบ คันนี้จะลงน้ำหนังตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ไง เอาเจ้านี่ออกไงอ่ะ เอ่อ ใครเอามาขวางทางวะ ดัน ออกทั้งหมดเลย ติดซะละ เฮ้ยไม่ไม่จะถังระเบิดแล้วสัตว์ อื้อหือ สุดยอด มึงยกไหวได้ไงวะเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์อ้าววาร์ปเข้ามาเฉย ยกออกมา ดันดึง ดึงมาสิ เอ้ย เอารั้วออกด้วยดีกว่า ตัวยึดอยู่ไหนเนี่ย อืม ได้แล้ว ทำลายทางออกแป๊บ โอเค เราจะเอาคันนี้ ไปทางนี้ เอ่อ เลี้ยวขวา แล้วก็ ลงน้ำไปเลย ลงให้เลยมั้ง เดี๋ยวทางนี้แล้วก็ รถ ตู้แทนได้ไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยพังแล้วใช้ไม่ได้แล้ว เครื่องนี้ระเบิดได้ด้วยเหรอวะ อืมอืมอืม คิดไม่ออกเลยเว้ย นี่รถขุด คันนี้ไม่ไม่มีล้อจะไปไงอะ เอาคันนี้เลยดีกว่า คันไม่มีล้อ ต้อง เออเอารถมา วาง นี่ได้บอกว่า เนี่ย เบรกดีเฮ้ย เอ้ยเซฟแป๊บเดี๋ยวแม่งไอ้นี่ เปิดประตู เออ จะเอามันใส่ได้ยังไงเนี่ย เอาลง โอเคแล้วก็เอา ขึ้น ก็เอาอันนี้มา ไอ้เหี้ย เออเซตเดียววะ ไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไปทางนี้แหละ ไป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 เอ้ยได้ได้ไหม คุณมันอัจฉริยะ โอ้ยเห็นล้อหน้าลอย ถ้ากว่าลงน้ำนี่มันคงจะเสียงดังเลยใช่ไหมเนี่ย ต้อง ระวังระวัง เรามา ขับคันนั้นมาตรงนี้ใช่ไหมก็ ลงมานี้ ขับรถนี้ ลงไปข้างล่าง จะลงให้ไหมเนี่ย โอเคเซฟแป๊บ ต้องหาคันมาแทนที่อันนี้นะ มีอีกสามคันเออ เอาไงดีวะเออ เออคันไหนได้หมดดีวะ เออเอาคันนี้มาไว้นี้เอานี้ลงมานี้ขับรถมา ขับมาทางนี้ก็ได้เนี่ย ขับผ่าทางเดิมมาได้แบบวะ ไหนลองดิ แล้วเราขับกลับมาทางเดิม กด รำคาญ ไฟอะ โอเค ขับมาตรงนี้ เอาเอาคันนี้ขับไปไหนอะ ขับลงนี่ได้ป่าวะ ได้อยู่เนี่ย เอาคันนี้ไว้ที่เดิมก่อน ก็เอาไว้ ตรงนี้ป่าวะขับ ทางตรงก็จะง่ายกว่า ต้อง ทำรอยกำแพง เออ ถ่ายแม่งหมดเลย กว้างกว่านี้อีก อีกนิดนึง เออ เราขับเอานี้ใช่ไหม ก็ลงตรงนี้ ขับมาขึ้นคันนี้ ขับตรงไป แสบตาไอ้สัส ขับตรงไป ตรงไปตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ ขับ ลงสระเลยก็ได้ ลงสระไปเลย แล้วก็ลง ตรงนี้ ขับคันนี้ ไป ลงสระ เลย แล้วลงตรงนี้ ต้องหารถมาไว้ตรงเนี้ย ไม่ได้ไม่ต้องเลย ต้องดิ เดินมาจะไหวปะวะ โอ้ยอย่าเปิดประตูดิเดี๋ยวแหก เซฟก่อนเดี๋ยวผิดพลาด ขับมา ตรงไปเอ๊ะอะไรไม่มี ตรงไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมานี้ มานี้ ขับลงน้ำไปเลยได้ไหมเนี่ย เอ๊ะขับลงน้ำไปเลย เราก็ลงตรงนี้ แล้วก็ขับคันนี้ ไปไหนอะ ขับไปไหนอะ ขับลงนี้ได้ปะเนี่ย เอาไอ้คันข้างล่างขึ้นมาก่อน เอ่อ เอา คันนี้คันแรงไป ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ้าวเฮียติด โอเคไม่ติด อย่าขวางทางตรงนี้โอเค แล้วขับ คันนี้ เลี้ยวขวาไปเลย แล้วลงไปเลย แล้วก็ลงตรงนี้ มาขึ้นคันนี้ แล้วขับ กลับบ้านไปเลย เป็นแผนที่สมบูรณ์แบบ สองร้อย ไอ คิว ฉลากของนี้ไม่มีอีกแล้ว เฮ้ยเอาอีกคันมาไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วขับมาไว้เอาคันโน้นเลย ทุกอย่างมันถูกวางแผนไว้หมดแล้ว ขอเอ้ยขึ้นไม่ได้สัตว์ อีกนิดเดียว ได้ได้ได้ด้วย ขับลงน้ำใช่ปะ แสบตาปะ ขับลงน้ำแล้วก็มาขึ้นคันนี้ ตรงไปเลย ตรงทะลุดอกไม้ ขับมาไว้ไหนดีวะ ขับมานี่ดิ ตรงนี้ชนไปเลยแล้วก็ลงตรงนี้ขึ้นคันนี้ แล้วก็ขับไป สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันถูกวางแผนหมดแล้ว ขอขอให้เทคเดียวผ่านเก้าเก้าสาธุ ไปแล้ว ลง โอเคสมบูรณ์แบบขับขับไปสี่สิบวิ ขับขับ ตรงนี้ ตรงสระแล้วก็ เลี้ยวขวา อย่าติดไอ้สัตว์อย่าติด ขับไปเลย ลงตรงนี้ ไอ้เหี้ยไม่ทัน อ่าไม่ทัน
Mission failed. We'll get them next time.
เออ ไอ้เหี้ยเทคเดียวไม่ผ่านวะ ทำไงดีวะ ช้าตรงไหน เออ แก้ไขแบบ วันนี้ แล้วขวา แล้วพุ่งชนนี่ไปเลย เออ ขอรอบนี้ ไม่ลงน้ำอ่ะ แล้วก็ รถขนรถมันช้าไปหน่อย ไม่มีของ ไม่ถูกกูจะขับผ่านทางนี้เลยวะ เวลาพอๆกัน คันนี้มันช้า คลิกเซฟ อ่ะเอาลงเร็วได้นี่หว่า ไม่บอกกู ขับลงไปเลยก็นั่งคันนี้มา นี่ได้เลย คันนี้มานี่คันนี้มานี่คันนี้ไปนี่ คันนี้ช้าหน่อย ก็นั่งอันนี้ลงไปฮะนี่มา ช้าไปเปล่าวะ ทางเลี้ยว ซ้ายเต็มกำลังซะด้วย ไม่ลองไม่รู้เว้ย มาเอาใหม่ ลงไปแล้วคันหนึ่งโอเค ไปไปไป สิบหกวิ เก้าแปดเจ็ด ห้า สี่สามสอง เกือบไม่ทันไอ้เหี้ยสองวิไอ้สัสโอ้โห โอ้โห จะเต้นเลยเนี่ย ลงรถมานี่ไป โอ้เฮลิคอปเตอร์นี่นี่เอง ขับลงมาคันนี้ โดดข้ามมาคันนี้ เอาไป ลงนี่ ล่างมา เออโล่ง <laughs> สองเทคผ่านว่ะกูนี่มันเก่งจริงๆเลย ขับทิ้งก็เอาอีกคันหนึ่งมา ดีติดรั้วตรงนี้ไม่ไม่นาน มองไม่เห็นรถตู้หาแม่ง ดีเห็นทันออกมา เออขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับเออ ปวดหัวเลยกู